คุณเคยเดินทางไกลด้วยรถทัวร์ตอนกลางคืนไหมครับ บรรยากาศในรถที่ปิดไฟมืด แอร์เย็นเฉียบ และเสียงกรนของผู้โดยสารรอบข้าง คุณเคยสงสัยไหมว่า คนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณ หรือคนที่นั่งอยู่เบาะหลังสุดในมุมมืดนั่นนะเขาเป็นคนเหมือนกับคุณหรือเปล่า ยินดีต้อนรับสู่พิกัดกรรม EP 5 วันนี้ลุงจะพาคุณตีตั๋วขึ้นสู่รถทัวร์สายมรณะ เรื่องราวของเก่ง เด็กหนุ่มที่เพิ่งได้งานเป็นพนักงานต้อนรับบนรถทัวร์ กับประสบการณ์คืนแรก ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องมันเริ่มขึ้นในช่วงเทศกาลที่คนแห่กันกลับบ้านจนรถไม่พอวิ่ง บริษัทรถทัวร์ที่เก่งทำงานอยู่ เลยต้องไปงัดเอารถสำรองคันเก่าเก็บออกมาวิ่งเสริม รถคันนี้ ทะเบียนลงท้ายด้วย 44 สภาพภายนอกถูกพ่นสีใหม่ดูดี แต่ภายใน เบาะกำมะหยี่สีแดงสด มันดูเก่าและมีกลิ่นอับแปลกๆ กลิ่นเหมือนดอกไม้จันทน์แห้งๆ ผสมกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ก่อนรถออก ลุงหมายคนขับรถรุ่นเก่า เดินมาตบไหล่เก่ง แล้วกระซิบเสียงเครียด ไอ้เก่ง เอ็งฟังข้าดีๆนะ คืนนี้คนเต็มยังไงก็ได้ แต่เบาะหลังสุด แถวขวาริมหน้าต่าง เลขที่ 44 ห้ามให้ใครนั่งเด็ดขาด เอาเชือกกั้นไว้ หรือเอากระเป๋าวางทับไว้เลย เข้าใจไหม เก่งก็งงครับ ทำไมต้องห้าม เบาะมันพังเหรอ แต่ด้วยความที่เก่งเป็นเด็กใหม่ ก็เลยทำตาม เขาเอากระเป๋าสัมภาระของตัวเองไปวางจองที่นั่ง 44 ไว้ รถออกจากสถานีขนส่งหมอชิต มุ่งหน้าสู่เชียงราย ผู้โดยสารเต็มทุกที่นั่ง ยกเว้นที่ตรงนั้น รถวิ่งมาได้สัก3 ชั่วโมง เข้าสู่ช่วงจังหวัดนครสวรรค์ ฝนเริ่มตกหนักขึ้น ฟ้ามืดสนิท จู่ๆรถก็จอดกระทันหันที่ศาลาริมทางเปลี่ยวๆ ลุงหมายเปิดประตูรถ รับผู้โดยสารคนหนึ่งขึ้นมา เป็นผู้หญิง ใส่ชุดดำทั้งตัว หน้าตาซีดเผือด ผมเปียกโชก เธอยื่นเงินให้ลุงหมาย แล้วเดินตรงดิ่งเข้ามาในห้องโดยสาร เก่งรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าที่นั่งเต็มหมดแล้วครับ พี่ครับ ที่นั่งเต็มแล้วครับพี่ เก่งบอก แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่พูด เธอชี้นิ้วเรียวยาวไปที่เบาะหลังสุด เบาะที่ 44 ตรงนั้น ว่าง เสียงเธอเย็นเยือก แหบพร่าเหมือนคนไม่มีเสียง เก่งพยายามจะบอกว่านั่งไม่ได้ แต่ตอนนั้นผู้โดยสารคนอื่นเริ่มโวยวายเพราะอยากนอน ด้วยความกดดัน และเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ดูน่าสงสาร เก่งเลยตัดสินใจฝืนคำสั่ง เขายกกระเป๋าตัวเองออก แล้วให้ผู้หญิงคนนั้นนั่งลงไป งั้นพี่นั่งตรงนี้ไปก่อนนะครับ แต่อย่าบอกคนขับนะ ผ่านไปสักพัก บรรยากาศในรถเริ่มแปลกไป ผู้โดยสารที่นั่งแถวหลังๆ เริ่มขยับตัวไปมา บางคนไอ บางคนเอาผ้าขึ้นมาปิดจมูก เก่งเดินไปดู ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา กลิ่นเหมือนหนูตาย หรือของเน่าเสียที่รุนแรงมาก และต้นตอของกลิ่น มาจากเบาะที่ 44 ผู้หญิงชุดดำคนนั้นนั่งนิ่ง ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว หัวของเธอ พับตกลงไปข้างหน้า จนคางชิดอก เก่งรู้สึกไม่ดี เลยเดินเข้าไปใกล้ๆ จะถามว่าพี่ไหวไหม พี่ครับ พี่โอเคไหมครับ เก่งเอื้อมมือไปแตะที่ไหล่ของเธอ วินาทีที่สัมผัสโดน เก่งต้องชักมือกลับทันที เพราะไหล่ของเธอ แข็งทื่อ และเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ไม่ใช่ความเย็นจากแอร์ แต่มันคือความเย็นของศพ และจังหวะนั้นเอง รถทัวร์ก็ตกหลุมแรงตึ้ง แรงกระแทกทำให้หัวของผู้หญิงคนนั้น หลุดกลิ้งตกลงมาที่พื้นทางเดิน กลิ้งมาหยุดที่ปลายเท้าของเก่ง ใบหน้านั้น เละเทะ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แต่มันกำลังแสยยิ้มให้เขา เก่งร้องลั่นรถ วิ่งหนีไปทางหน้ารถ ผู้โดยสารคนอื่นแตกตื่น เปิดไฟสว่างจ้า แต่พอไฟติด ทุกคนมองไปที่เบาะหลังสุด และที่พื้น ว่างเปล่า ไม่มีผู้หญิงชุดดำ ไม่มีหัวที่กลิ้งอยู่ มีแต่ความว่างเปล่า และรอยน้ำเปียกๆ ที่เบาะนั่ง เป็นคราบสีแดงจางๆ เหมือนเลือดที่ถูกเช็ดไม่เกลี้ยง ลุงหมายจอดรถทันที แกหน้าถอดสี เดินมาตบหัวเก่งพรวก "ข้าบอกเอ็งแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้ใครนั่ง" ลุงหมายลากเก่งลงมาจากรถ แล้วจุดธูปไหว้ขอขมาข้างทาง แกเล่าความจริงให้ฟังว่า รถคันนี้ เมื่อปีก่อน เคยประสบอุบัติเหตุชนประสานงากับรถพ่วง มีคนตายคาที่หนึ่งศพ คือผู้หญิงที่นั่งตรงเบาะ 44 ศพของเธอ คอขาดคาที่นั่ง หาหัวไม่เจออยู่ 3 วัน หลังจากซ่อมรถเสร็จ ใครที่ไปนั่งตรงนั้น มักจะเจอดีทุกราย บางคนเห็นคนมานั่งซ้อนตัก บางคนตื่นมาเจอหัวคนวางอยู่บนตักตัวเอง คืนนั้น เก่งต้องนั่งประกบคนขับไปตลอดทาง จนถึงเชียงราย เขาไม่กล้าเดินไปหลังรถอีกเลย และหลังจากจบทริปนั้น เก่งก็ลาออก ไม่ขอกลับไปเหยียบรถทัวร์อีกแล้ว รถเบอร์ 44 คันนั้น ได้ข่าวว่าบริษัทปลดระวางไปแล้ว จอดทิ้งไว้ที่สุสานรถเก่า แต่ยามเฝ้าอู่เล่าว่า ทุกวันพระ จะเห็นเงาผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่รอบรถ เหมือนกำลังตามหาหัวของตัวเอง แล้วคุณล่ะครับ ครั้งหน้าที่ขึ้นรถทัวร์ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเห็นที่นั่งไหนว่างอยู่ ทั้งที่รถเต็ม อย่าเผลอเข้าไปนั่งนะครับ เพราะเจ้าของที่ เขาอาจจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว แค่คุณมองไม่เห็น ถ้าชอบเรื่องหลอนระหว่างเดินทางแบบนี้ กดติดตามพิกัดกรรมเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ไม่มีใครตามกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ